กาแฟ
หลีกไป
แกรู้ไหมรองเท้าฉันน่ะคู่ละเป็นล้าน แกเข้ามาคุกเข่าเลียรองเท้าฉันให้สะอาดเดี๋ยวนี้เลยนะ
แค่รองเท้าคู่เดียวเนี่ยจะอะไรนักหนาเนี่ย
นี่ เธอกล้าเสียมารยาทคุณหนูใหญ่เหรอ ฉันจะไล่เธอออก
ชอบทำตัวเป็นแม่พระ คนจนๆอย่างเธออยู่บ้านเท่ารูหนู เคยเห็นรองเท้าวาเลนเทียของฉันหรือเปล่าล่ะ
เขามีแต่รองเท้าวาเลนติโน่ อย่าบอกนะว่าแม้แต่บ้านเท่ารูหนูเธอก็คงไม่มีปัญญาอยู่มั้ง
บ้านหัวหน้าฉันเนี่ยเป็นคฤหาสน์หลังใหญ่โตอยู่ในใจกลางเมืองชนะ เรียกได้ว่าไม่มีใครเทียบฉันติดเลยแหละ
จะหรูสักแค่ไหนกันเชียเธอเคยอยู่วังมาก่อนหรือไง
ใช่ คนจนๆอย่างเธออะทำงานแทบตายอะก็คงไม่มีปัญญาซื้อแม้แต่กระเบื้องแผ่นเดียวหรอกนะ
ปากเธอเนี่ยก็พูดไปเรื่อยนะ ทำไมเธอไม่พาคนอื่นไปเปิดหูเปิดตาดูบ้างอะ
ก็ได้ พรุ่งนี้ฉันจะพาทุกคนน่ะไปดินเนอร์ที่คฤหาสน์หรูของฉัน จะได้รู้กันไปเลยว่าฉันกับเธออะมันคนละระดับ
จะรอดูแล้วกันนะ
โอ้โหนี่มันคือคฤหาสน์สุดหรูที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาเลยนะเนี่ย ทุกคนถือว่าได้เปิดหูเปิดตาแล้วล่ะ
บ้านแถวนี้ดูสวยหรูเหลือเกิน นี่เกดกมล เธอดูเหมือนจะคุ้นเคยกับที่นี่เป็นพิเศษเลยนะ
คนบ้านนอกมันก็แบบนี้แหละ ชอบสอดรู้สอดเห็น ดูโน่นดูนี่อยู่เรื่อย อาจจะบังเอิญเดินมาเจอก็ได้ อีกอย่างเนี่ย ชีวิตไฮโซแบบเนี้ย คนจนๆแบบเนี้ยจะไปรู้ได้ไง
หน้าตาแบบนี้เนี่ยให้มาเป็นแม่บ้านฉันเนี่ยยังไม่คู่ควรเลย
นี่มันบ้านของเรานี่นา ทำไมเธอรู้รหัสด้วยอ่ะ
คลิกลิงก์ด้านล่างรับชมเต็มเรื่อง